สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่าตอนนี้ผมก็มาถึงที่หน้างานวิ่งเขื่อนห้วยหลวงมินิมาราธอนแล้วนะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดอุดรครับนี่ อันนี้จะเป็นป้ายจุดสตาร์ทแล้วก็จุด finish นะครับนี่ ก็มาถึงที่หน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศของอางานวิ่งในวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นการลงทะเบียนนะครับนี่ครับ ก็จะเริ่มแข่งในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนนะครับ อยู่ด้านในครับ ส่วนตรงนี้เป็นเสื้อที่ใช้ในการโชว์ให้กับนักวิ่งได้ดูนะครับ นี่มีเหรียญด้วยนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็พาไปชมด้านในกันเลยนะครับ เดี๋ยวตามผมมาได้เลยครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับสมัครหน้างานนะครับ นี่ ก็จะมีบรรยากาศของผู้คนที่มาสมัครในวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสมัครเลยนะครับ จุดก็จะอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นถ้วยรางวัลที่อ่าเอาตั้งโชว์นะครับ นี่เป็นท้าวเวสสุวรรณครับนี่ ก็มี สองสีนะครับนี่ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นระยะ หก กิโล ส่วนอันนี้ สิบสอง กิโลครับ อันนี้ก็เป็นรุ่น วี ไอ พี ครับ ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าราคาก็จะแพงขึ้นนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้นะครับพรุ่งนี้นี่ เพราะว่าลงในระยะ สิบสอง กิโลนั่นเองครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ไปสมัครเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของผมครับกับของพ่อ นี่ ของผมจะอยู่ทางนี้ครับ วิ่งในระยะทาง สิบสอง กิโล รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีชายครับนี่ ส่วนอันนี้ก็ของพ่อครับ ลง สิบสอง กิโลเหมือนกันครับ ในรุ่นอายุ ห้าสิบ นะครับนี่ โอเคนะครับ เสื้อจะเป็นสีนี้ครับ น้ำเงิน โอเคนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยมาเจอกันที่หน้างานนะครับสำหรับวันนี้ก็มาลงทะเบียนไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็ก็จะไปหาที่พักเพื่อที่จะนอนในวันนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีครับ บ๊ายบาย